สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้บัวก็นำมา พบกับเหรียญ โอลิมปิกนะคะ ของในหลวง รัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2528 เหรียญ2 บาทค่ะ เหรียญ6ห่วงนะคะเรียกเหรียญ6ห่วงโอลิมปิกค่ะ เป็นเหรียญที่มีราคา ตอนนี้ราคาร่วงลงไปแล้วนะคะ เหรียญนี้จะมีราคาอยู่ที่ 12 บาทนะคะท่านผู้ชม ถ้าใครคิดจะขายหรือ นำออกมาขายหรือว่าซื้อเก็บไว้ก็ดีนะคะ เป็นเหรียญที่มีราคา จับต้องได้ค่ะ เหรียญสวยนะคะใหม่ สำหรับราคาใน Shopee นะคะ เหรียญนี้จะมีราคาขายอยู่ที่ 12 บาทค่ะ ราคาถูกมากนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้ราคาร่วงลงไปอยู่ที่เหรียญละ 12 บาท และ ตลับพร้อมตลับเหรียญนะคะ ตลับเหรียญ ก็อยู่ที่ตลับละ 5 บาทค่ะ หาซื้อได้นะคะใน Shopee เดี๋ยวจะขึ้นโบรชัวร์ให้ดูนะคะ ก็เป็นเหรียญที่น่าสะสมอีกหนึ่งเหรียญค่ะ เป็น ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่ 9 นะคะ เป็นเหรียญที่พระองค์ทรง ฉลองและได้รับเหรียญโอลิมปิก ในการแข่งเรือใบนะคะท่านผู้ชม ก็ เป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมอีกหนึ่งเหรียญนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะท่านผู้ชม สำหรับท่านที่ชอบเก็บสะสมเหรียญนะคะบัวก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่ชอบเก็บสะสมเหรียญที่ หายากเหรียญแปลก ถ้าชอบก็จะซื้อเก็บไว้ค่ะ เป็นเหรียญที่สวยงามนะคะที่น่าสะสม ถือว่า เป็นราคาที่พอจับต้องได้นะคะ ราคาที่ถูกมากค่ะ เหรียญละ 12 บาทนะคะตอนนี้ราคาร่วงลงไปแล้วนะคะ สำหรับเหรียญอื่นๆของเหรียญเหรียญ2 บาทก็จะอยู่ ราคาไล่เลี่ยกันนะคะเพราะว่า ตามท้องตลาดก็ ตอนนี้ราคาดรอปลงมาแล้วนะคะ ก็ อยู่ในราคาในช่วงขาลงค่ะ สำหรับแต่ละเหรียญที่ หาชมได้ ไม่ยากนะคะ ก็ยังพอมีอยู่ค่ะ เหรียญใหม่หรือเหรียญแกะถุงก็จะขายเป็นล็อตๆนะคะ บัวก็จะขึ้นโบรชัวร์ให้ดูว่าแต่ละล็อตก็จะขายกัน เท่าไหร่หรือว่าแต่ละวาระ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,000 ถึง 2,000 ประมาณนี้แหละค่ะ ตาม ช๊อปปี้นะคะที่ขายหรือ ร้านช็อปอื่นๆก็จะประมาณนี้แหละค่ะเพราะว่า อยู่ในช่วงขาลงค่ะ ตอนนี้ก็ประสบปัญหา โรคระบาดกันก็ กระทบไปทุกๆสาขาอาชีพนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะที่ ประสบปัญหาเดียวกัน ก็สู้ๆนะคะท่านผู้ชม เดินทางไปไหนก็ปิดปากปิดจมูกกันด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองค่ะ ก็ พูดยากนะคะท่านผู้ชมสำหรับ ในช่วงนี้ก็ ดูกันไปแต่ละวันค่ะ สภาพภาวะ เศรษฐกิจก็ย่ำแย่กัน ทั่วโลกนะคะ ก็ นั่นแหละค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ฝากติดตามเหรียญ2 บาทด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้น่าเก็บสะสมหรือใครชอบก็เข้าไปดูได้ค่ะ ช๊อปปี้ ราคาเหรียญถูกมากค่ะ เข้าไปช็อปได้ค่ะ ชอบกดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะคะท่านผู้ชม สำหรับเหรียญวาระ2 บาทก็ ฝากไว้ด้วยค่ะ ถ้าท่านใดสนใจก็เข้าไปชมได้นะคะ สำหรับเหรียญ2 บาท แต่ละรุ่นแต่ละราคาบัวก็จะนำมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมค่ะ หรือว่ามีเหรียญอื่นๆที่ราคา drop ลงมาบัวก็จะนำมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมนะคะ พอรู้ราคาในช่วงนี้ก็ จะได้ซื้อเก็บไว้หรือว่า เป็นเหรียญที่น่าสะสมอีกหนึ่งเหรียญค่ะ ซื้อเก็บไว้นะคะ อนาคตก็ ไว้ให้ลูกให้หลานดูหรือว่า เก็บไว้เป็นสมบัติค่ะ ก็น่าสะสมอีกหนึ่งเหรียญนะคะอนาคตก็ไม่แน่ว่าราคาจะอาจจะพุ่งสูงขึ้น ตามภาวะเศรษฐกิจ ก็ถือว่าเป็นกำไรนะคะ ก็หาซื้อกันได้ค่ะ สำหรับเหรียญ2 บาท โอลิมปิกของไทย สวยงามตามท้องเรื่องค่ะฝากไว้ด้วยค่ะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ